ถึงเวลาที่ผมจะได้เฉิดฉายในวงการคาวบอย
เยอะเกิน
เป็นมะเร็งเหรอ
คาวบอยก่อนเลยมึง
ไอ้บอยไอ้บอย
ไม่ใช่ฉายอย่างนั้น
อ๋อ
โอ้คาวบอยยกร่อง
โอ้
ฟักทองแตงไทย
โอ้โห
เปล่าแล้วนะกูไม่ได้เล่นแล้วนะกูไม่ได้เล่นแล้วนะ
โอ้ย
นี่ เฮียตรงที่มึงทำงี้นี่แหละไอ้สัส
<laughs>
ไม่ได้เล่นแต่เป็นคนจุดชนวนนะ
เรา
ไอ้เหี้ย
เว้ยปอน
ต้องมีกฎด้วยเราต้องมีกฎด้วยห้ามร้องเพลงไงเราโดนทำโทษ
ฝั่งรับนี่หว่า
มึงแพ้คนแรกเลยอะ
ห้ามร้องเพลงขณะเล่น
ไม่แพ้หรอกโถระดับผมอ่ะ
แม่งเข้ามาแม่งร้องตั้งแต่มึงเข้ามาแล้วไอ้เหี้ย
เกม
มึงเข้าใจความรู้สึกของโอนิจังหรือยัง
อืมเกี่ยวอะไรกับนี่จังวะ
แล้วแม่งมันมาห้ามตอนที่แบบ
แม่งลากไปวันนี้จังเลยไอ้สัส
คนมันยัง
ถ้าร้องเพลงปุ๊บ
เออ
มาห้ามตอนที่คนกำลังแบบอยากยาอยู่อะกำลังเล่นอยู่อะ
นี่โดนย้ายไปห้องสงบสติอารมณ์เลย
แม่งยากเลยเว้ย
เพราะเราคือ
<laughs> ครับแล้วมันจริงเรื่องแล้ว
จริงเรื่องอะไรเออมันจริงเรื่องอะไรวะ
คาวบอย
<laughs> อยู่ๆก็จริงจริง
ไปดิ
ไอ้เหี้ยจริงช็อตไหนวะ
จะลั่นจริงเฉยๆมาไม่ได้นะครับ
เออไอ้เหี้ยมึงดีเลยอะคำเลิฟ
ไอ้แกด่าแก
เออ
<laughs> ขอโทษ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 คำเลิฟผมไม่ได้ตั้งใจ
โอ้เหี้ยตบหัวแล้วรูปหลังไอ้สัตว์
ไม่ตั้งใจแต่โดนด่าทุกวันเลย <laughs> ให้เขาคิดยังไงวะน่ะ
ทุกชั่วโมงด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยบินขึ้นมาแล้ว
ไอ้เหี้ยลิงเว้ย
แต่กูถามอะไรอย่างมึงจริงช็อตไหนวะ
มันกำลังสู้อยู่รอเขาสู้เสร็จก่อน
<laughs> เห็นปะล่ะ
<laughs> กลางโล่ทำไมวะจะแตกอยู่แล้วมึงก็กลางเรื่อยเลยนะ กูไม่แล้วนะกูไม่ได้พูดแล้วนะ
เออ เออกินข้าว
เออ ยัง
อย่าไม่มีใครเขาเล่นกันแล้ว
ก็
นี่
เอ้ย
Destination เสียชีวิตไหมไม่เสียไว้รอด
อย่าตาย
เออกันว่า
แม็กซีอยู่ข้างบนแม็กซีอยู่ข้างบน
มอยด้วยมอย
เมื่อกี้อยู่ตรงกลางบนกลาง
ตรงกลางน่าสนใจ
บน อ้าวเหี้ยเสียติมว่ะ
โอ้ยตายเลย
บนกลางไม่มีใครเก็บเหรอ
ขึ้นไปแล้ว
เก็บมันแม็กซีเนี่ย
ไปลง
อุ้ย ไอ้เหี้ยแม่งจ่อยิงเลยสัตว์
โดนเลยกินข้าวกล้อง
อืม
อืม
อดใจไม่ไหวว่ะ
ไม่หลุดเลยไม่หลุดเลย
ใครไม่ teleport ย้อนหลัง อ้าวเฮีย AFK เหรอจ๊ะ
เดี๋ยว
อืม
อันแน่ อันแน่
แน่ตามมาด้วยไอ้สัตว์
เห็นนะไอ้สัตว์
ปอนเล่นต่อกรกันไหม
แหมตามมาด้วยเหี้ยอะไรยืนกลางทางขนาดนั้นไอ้เหี้ยใครไม่เห็นอ่ะ
<laughs>
ปอน
อะไรนะ
เรามาเล่นต่อกลอนกันไหม
ต่อกรอะไรวะ
โอ้ยเรื่องต่อกรเนี่ยผมฝีมือเลยพี่จัดมา
เออ พี่เริ่มก่อนนะ
ว่ามา
ไปซื้อกล้อง
ฟักทองแตงไทย
มันไม่ใช่กลอนนะเว้ยมันไม่ใช่กลอนว่าการต่อ
แม่งรออยู่แล้วไม่ว่าจะขึ้นที่อะไรแม่งรอฟักทองแตงไทยนะเชื่อกูว่าไอ้สัตว์
ชอบกินเหรอวะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
มีเอามีเอา
คำเริ่มจริงช็อตไหนวะ
ไอ้มันเอามันปล่อยมังกือ
โอ๊ยมาจากไหนวะ
มันคือตายแล้วหนึ่งศพ
กูรอมานานแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย
แม่งแม่งแม่งรีบตะโกนด้วยนะ <chuckles>
อุ้ยอุ้ยเอาเดดไอตอนไหนอ่ะ
เนี่ย
ไม่เห็นอ่ะ
โอ้ยแข็งเยอะนะ
โอ้ไหวปะวะ
โอ้ยเยอะ
โถ
ได้เขาได้อยู่เข้าไปเพื่อนเข้าไปเพื่อน
เข้าไม่ได้หรอก
เรามี teleporter ออนไลน์
เขา
เออ
ทันไหมวะ
ไม่ทัน
ไม่ทัน
อยากจะไป teleport เมลอนทีกับเขาบ้างโอ้เสียชีวิตกันหมดแล้ว
เก็บไว้ทำไมกันอ่ะ ulti อ่ะ
อย่าไปเล่นประตูวาร์ปนะเดี๋ยวโดนโถม
ก็จะใช้แต่มันเสียชีวิตก่อน
นี่ไง <laughs> ไม่เล่นก็เหี้ยอะไรแต่มีคนเล่นอยู่มีคนแวบอยู่เรียบร้อยกูว่ากูบอกแล้ว
เรียบร้อย
<laughs> กูบอกแล้วมีคนแวบอยู่ไอ้สัส
ไปในโฮซ้ายบน
ไอ้เดี๋ยวคงไม่ใช่พ่อกูหรอกมานี่ เอ้าแม่งไม่ระเบิดแม่งรู้ไอ้สัส
<laughs> มันมาหาผม มันมาหาผมคนเดียวทั้งที่เขาอยู่กันเป็นหมู่คณะไอ้เหี้ย
คณะอะไรอ่ะ
คณะหมูกรอบ
ไม่ใช่คณะเชิญยิ้มเหรอวะ
ต้อง
ใครก็ได้ help me
เออ
ขวามีตัวหนึ่งครับผม
ไม่กูติดอะไรวะ
ติดอกติดใจ
ไม่มีใครยอมกันละ
จังอยู่ไหนอ่ะ
ใจเสมอ
โอ้ยมึนลูกตา
เมลตี้ไออ่ะ
ทำไมจังไม่เสียชีวิตล่ะครับจะกดรวมให้ข้างนอกนะ ดูเอาเองนะ อยู่ไหนวะ
ซ้ายล่างครับผม
ในล่างหรือขวาบน
ซ้ายบนขวาไหมอ่ะให้บนซ้าย
ล่าง
เออใช่ไหมอ่ะพอยแล้วที่พอยเลยแล้วกันนะ
ที่อะไรแน่วะ
ซ้ายล่างไง
เออ nice เช็คแข่งกันไปคุณผู้ชม
สวย
โอ้ย
อุ้ยแรงอ่ะ
ทำไมตายสลับสีกันอย่างนั้นวะไอ้เหี้ย
ผสมสี
ไม่ใช่ ใครออกใครเข้าวะ
โยนวาออก
ใครออก
ใครเข้าวะถ้าตอนนี้มีคนเข้าก็ต้องเป็นต้มเล้งแล้วแหละเพราะทุกคนอยู่ในเกมหมดหรือไม่ก็ใครหลุด
จริงเหรอใน Discord นะไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
เสียงนะคือออกเลย ที่ว่าใจหลุด
อยู่
อ้าว
อ้าว
เอาแล้วใครวะน่ะ
อะไรวะ
ไฮด้าไงไฮด้าไง
ต้มเล้ง
ไฮด้าไปไหน
ไงได้อะไรมันไม่มีเพลงตั้งนานแล้วนะ
เออ
ไฮด้ามีกูเปิดไว้8 ชั่วโมง
ก็ไม่ไฮด้ามันออกใช่มันมีคนเปิดไว้
กูเปิดไว้
ไฮ
ใช่เหรอ
8 ชั่วโมง
ด้ามันออกไปแล้ว
โอ้โห
แล้วทำไมมันหลุดอ่ะเพลงมันยังไม่จบเลยนะ
โอ้โถเอ้ย
ไฮด้ามันออฟไลน์ไป
ต้องมาเปิดแต่เช้าแล้วไอ้เหี้ย8 ชั่วโมงอ่ะ
มันเป็นเพลงแบบ relax you know
โอ้ยกูตายค่ะ
เอ้ยทุกคน เออปั๊มไปก่อนไปที่พอยต์ 1 2 3
เฮ้ยสวยสวย
โอ้โห รวมตัวเดียวไปโถเอ้ย
โอ้มันเอาทุกดอกเลย
ไม่มีใครโดนล้อตายหรอก
ไม่มีกด double ทัน นะจะเสียชีวิตภายใน 1วิ
โอ้โหเฮีย
กด มาขึ้นมา
มึงลงมานี่ทีคนไหนอ่ะลงมานี่ไอ้สัตว์อาจจะเจอหน้าเธอ
ขึ้นมาขึ้นมา
<laughs>
ห้อง
ผสมสี
เฮ้ยประตูนี้จะไปไหนอ่ะ
อุ้ย
ประตูไปไหนก็ได้ใครตายวะ
โอ้โถ
เนี่ยอันนี้ต้มเล้งแน่นอน
ใช่เหรอ
ไฮด้าเข้ามาไฮด้ากลับเข้ามา
ใครไปกดเพลง
เอ้า
เอาเข้ามาเองได้ด้วยเหรอวะ
แล้ว
อะไรวะ
ไม่มีใครโกรธเพลงก็มันออฟไลน์มันมีปัญหาไง
เหรอ
มีปัญหา มีปัญหาก็ต้องทาย
ไม่ใช่ปัญหานั้น
ปลาอะไรอยู่ในน้ำ
มันก็ทายจริงด้วย ปลาอะไรอยู่ในน้ำคือ
ปลาหัวพ่อไง
ใจเย็นใจเย็น
ปลาหัวพ่ออยู่บนอากาศปลาหัวพ่ออยู่บนอากาศ
ใจเย็นใจเย็น
แพ้เลยสัส
ตายตายแพ้เลย
ทำดีมาตลอด
ได้อยู่กูอยู่เนี่ยกูอยู่
ได้อะไรเรา ประหยัดเข้าไปก่อนประหยัด
เชื่อกูดิว่ากูรอด เร็วเข้าไปเร็ว
โหอย่าบอกนะถ้าแพ้
ได้อยู่ไฮไลท์ฮัทจะตายแล้ว เออสวย
ถ้าแพ้นี่อายเลยนะเว้ย
ไม่แพ้ไม่แพ้
เอ้ยมันยิงเจ้เออ
อย่าเพิ่งตายกันนะคะ
อีกคนนึงเอ้ยเกือบแพ้เพราะปลาหัวพ่อแล้วครับผม
สุดยอดบอกแล้วไม่แพ้อยู่แล้วนะ
ดูเพย์ออฟเกมสวยๆได้จาก
อีกสัก 2 เกมไปวันนี้เล่นเพื่อเจฟ
แม็กคลี
ทีมบอกเขาไป
อะไรนะ โต้
เรียบร้อย
มาดูหน่อยดูหน่อย
คำเลิฟไง
คำเริ่มมึงซื้อ Play of the Game ป่ะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นดิ
ซื้อ ไม่ซื้อหรอกคาร์เลอร์เป็น CEO
โอ้โห ลอยอยู่ยังโดน